ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง เอฟ ซี ที่รักทุกคนค่ะ มาแล้วค่ะ เรามาต่อด้วยความรักนะคะ คนโสดตลอดชีพตลอดชีวิตของชาวธาตุดินนะคะ ฟังได้ตั้งแต่ลืมตาอ้าปากขึ้นมาเลยจากท้องพ่อท้องแม่เลย เอาเฉพาะคนโสดนะคะ ใครไม่โสดไม่ควรฟังนะคะ เพราะว่าแบบถ้ายังรักกันดีกับคนหรือว่าคนที่มีคู่นะคะ อันนี้ให้เฉพาะคนโสดเท่านั้นนะคะ มาค่ะกับ topic ที่ชื่อความรักคนโสดชาวธาตุดินจะเป็นเช่นไร อย่าให้น้อยหน้าสามธาตุที่ผ่านมานะคะ เรตติ้งดีงามมาก เรามาดูกันนะคะ ความเป๊ะปังแม่นนั้นจะอยู่กับไพ่แล้วก็เซนส์และจิตวิญญาณที่นางฟ้าจะอ่านให้ฟังนะคะ ไพ่ทุกสำรับสับไว้แล้ว เราจะมาอ่านกันด้วยสำรับแรกกับพลังงานไพ่ออราเคิลให้ธาตุดินนะคะ ดูซิความรักคนโสด คุณโสดมาเนิ่นนานแค่ไหน โสดมาข้ามภพข้ามชาติ โสดมาตั้งแต่อดีตชาติหรือเปล่า หรือว่าเพิ่งโสดหมาดๆเมื่อหนึ่งวันที่แล้วฟังได้หมดเลยนะคะ พลังงานใบแรกนะคะ The Action นะคะ เลขเก้า Action เอ๊ะ มีคนอยากจะ Action หาคุณหรือเปล่าธาตุดิน พลังงานของเลขเก้า คนคนนี้อาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหมายเลขเก้า หรือว่าวันที่เก้าที่ผ่านมา คุณได้เจอกับใครที่แบบว่าอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณหรือเปล่านะ คุณก็นั่งโสดสวยๆของคุณหรือภายในวันที่สิบเก้านี้จะมีคนธาตุดินด้วยกันราศีกันมาซุ่มจีบซุ่มซำเบิ่งคุณหรือเปล่านะคะ พลังงานผู้หญิงผู้ชายหมายเลขเก้า ไพ่ action ของไพ่ oracle นี้นะคะ คุณสวย คุณน่ารัก คุณดูดี คุณแบบว่าอยู่ในที่ของคุณ คุณก็ดูดีดูดี แต่ไปอยู่ในพื้นที่หัวใจของใครต่อใคร คุณก็ดูดีกว่าเขากว่าใครมากมายพลังงานของคนนะคะ มองมาที่ตัวคุณน่ะ คุณแบบใช้ชีวิต happy มีความสุขโสดอย่างสง่างามโสดอย่างมีสไตล์ โสดแบบไม่มีใครเข้าถึง แล้ววันหนึ่งคุณก็จะได้เจอใครบางคนเข้ามาสอยคุณลงจากคาน ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขเก้านั้น เป็นพลังงานของคนที่จะเข้ามาทำให้ใจคุณนะคะ ระส่ำรู้สึกว่าตังหงิดตังหงิดว่าเอ๊ะ หรือไม่อยากจะโสดแล้วอยากลงจากคาน ไปต่อกับพลังงานของธาตุดินนะคะ พี่ไพ่ออราเคิลอยากบอกอะไรธาตุดินคนโสดดูซิ พลังงานหมายเลข นั่นไง เก้า เก้า มีเลขเก้า เลขหนึ่ง หมายเลขสิบเก้า ก็มาคุณกับเขานะคะ ตัวคุณเองอาจจะเกิดปีหนึ่งเก้า หรือเกิดวันที่สิบเก้าได้ The United Uniter คุณเป็นคนที่เปรียบเสมือนแสงสว่างในชีวิตของใครต่อใคร พลังงานหมายเลขสิบเก้า หากแม้ว่าคุณมีเลขสิบเก้า ในตัวคุณนะ วันเดือนปีเกิดหรือว่าโทรศัพท์มือถือทะเบียนบ้านทะเบียนรถใดๆก็แล้วแต่คุณรู้ไหมจะมีคนเกิดเดือนมกรากันยายนอยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ พลังงานของคนคนนี้นะคะ มองมาที่คุณน่ะเห็นคุณโสดของขาดมาเนิ่นนานแล้วทนไม่ไหวแล้วอยากจะทำให้คุณแบบว่าเติมเต็มความสุขสักที หากแม้ว่าคุณโสดมา หนึ่ง ปีไปจนถึง เก้า เดือน หรือว่า หนึ่ง เดือนไปจนถึง เก้า เดือนบวกบวกบวก มีพลังงานของใครบางคนที่แบบว่านะ อยากจู่โจมโหมกระพือเข้าหาคุณนะคะ มกรากันยายนนะคะ ไม่อยากให้คุณโสดแล้วเสียดายอ่ะ คุณเกิดธาตุดินอ่ะ ธาตุดินเป็นคนที่หน้าตาดีสวยสง่ามีบารมี แล้วเป็นคนที่ตื่นรู้อยู่เป็นทางจิตวิญญาณ พลังงานของธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เป็นคนที่ใครต่อใครก็เกรงกลัวเกรงใจ และความลึกลับน่าดึงดูดของคุณนั้นมันทำให้เขาเหล่านั้นต้องหวั่นไหวใจระทวยเพราะคุณนะคะ พลังงานออกมาสองเดือนแล้วนะคะ ที่สนใจคุณคือคนเกิดเดือนมกราคมแล้วก็กันยายนนะคะ ทำไมชาวธาตุดินถึงหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวหวงแหนความเป็นโสดนางฟ้ามองว่าในอดีตคุณอาจจะเคยหย่าร้างเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคุณรู้สึกว่าพอกำลังจะมีแฟนก็มีเรื่องงานเรื่อง passion ใดๆมาให้คุณแบบต้องคิดต้องเครียดคุณก็เลยปล่อยหัวใจล่องลอยไปตามสายลมไม่ให้ใครเข้ามาย่ามกายไปต่อค่ะกับพลังพลังงานหมายเลขสามเลขแปดชาวธาตุดินที่เข้ามาฟังอาจจะอายุสามสิบแปดบวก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 นะคะ The Timer เลขสามเลขแปดอาจจะมีคนเกิดราศีมีนราศีสิงห์ธาตุน้ำธาตุไฟอยากเข้ามาเติมเต็มหัวใจให้คุณเขาอยากชวนคุณออกเดินทางอยาก take action แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าการโสดมันก็ดีแต่ว่าการมีเราอยู่ตรงนี้ดีกว่ามีใครหลายคนหลายคนที่อยากจะเข้ามาพุ่งทะยานในความสัมพันธ์ฟาดแบบว่ายื้อซื้อจู่โจมแบบว่าดึงหัวใจคุณไว้กับเขาแต่ว่าตัวคุณเองก็ยังแบบว่ารักมั่นยึดมั่นถือมั่นใน passion ความสุขที่คุณมีคุณคิดว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้อยู่คนเดียวอ่ะมันทำให้ชีวิตเราดีอ่ะก็ไม่เห็นต้องมีใครเข้ามาแบบว่าเป็นเรื่องปวดหัวหนักหน่วงในชีวิตเลยคุณจะกลัวความรักคุณมองว่าความรักเป็นความห่วงใยความกังวลที่แบบคุณรักตัวเองมันก็เหนื่อยพอแล้วถ้าคุณจะรักใครมันจะไม่เหนื่อยกว่าหรออะไรเงี้ยคุณเป็นคนคิดแปลกมากค่ะธาตุดินพฤษภกันมังกรคุณเป็นคนคิดแปลกใครที่รักคุณต้องเข้ากับคนในครอบครัวต้องดูแล support ญาติพี่น้องหมายความว่า แบบต้องดีกับทุกคนรอบข้างคุณด้วยคุณเลยคิดว่าถ้าหากว่าจะเจอคนแบบนั้นน่ะมันต้องเป็นคนที่ใช่เท่านั้นและพลังงานนะคะของชาวธาตุน้ำธาตุไฟธาตุดินเช่นกันที่จะเข้ามาจู่โจมหัวใจคุณมกรานะคะสิงหามีนากันยาอยากเข้ามาทำให้คุณรู้ว่าใช่คุณต้องการแบบไหนคุณก็จะได้เจอแบบนั้นแหละดินพฤษภกันมังกรคุณจะเจอการจู่โจม take action ของคนนะที่เป็นแบบไฟร้อนไฟลุกแล้วก็นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอยากจะมาครอบครองตัวคุณทั้งตัวและหัวใจนะคะอยากสอยคุณลงจากคานนะคะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มีอีโก้ลึกลับ เป็นคนแปลก ไม่เหมือนใคร เป็นคน introvert โลกโลกส่วนตัวสูง ชอบปฏิบัติธรรม ชอบแบบว่าสันโดษ แต่ภายใต้ความสันโดษอะ เขาอยากบอกว่าให้เราไปอยู่ข้างๆเถอะ คอยปฏิบัติพัดวีให้ธาตุดินมีความสุข ให้รู้สึกว่า เออ ปล่อยวาง ปล่อยแบบสิ่งดีๆ พลังงานดีๆ ออกมาให้เขาบ้างนะคะ เขามองเห็นความน่ารักอ่อนโยน เซ็กซี่นุ่มนวลของคุณ เขาเลยอยากจะพิชิตหัวใจคุณนะคะ พี่ไพ่ออราเคิลบอกมานะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานพี่ไพ่ออราเคิล คนโสดธาตุดินจะเจอความรักแบบไหนที่จะเจอเม อ่า ราศีสิงห์ ราศีมีน ราศีกัน ราศีมังกรจู่โจมแล้วดูซิ Protector คุณเป็นเหมือนแบบว่าคนแปลกในชีวิตเขา คุณเป็นคนพิเศษ ความไร้สไตล์ ความมี ความไม่เหมือนใครของคุณน่ะ เวลาคุณอยู่เฉยๆนะ อยู่สวยๆ ธาตุดินจะมีออร่า มีสง่า มีพลังงานบารมีที่ใครต่อใครก็เกรงใจ ใครต่อใครก็อยากเข้าใกล้ อยากรู้จัก คุณเป็นเหมือนนางฟ้าเทวดาประจำตัวประจำหัวใจของเขา คนในครอบครัวคุณเนี่ยจะบอกว่าชอบคุณแล้วก็รักคุณ แต่ก็จะเกรงใจคุณ คุณจะมีรังสีออร่าบารมีที่ทำให้ใครหลายคนเกรงใจ แล้วก็อยากอยู่ในชีวิตคุณแบบสวยๆสง่างามนะคะ แต่ตัวคุณเองเป็นคนที่แบบว่ากลัวความรักอะ นางฟ้ามองว่าคุณอาจจะบาดเจ็บกับความรัก เจ็บปวดมาเนิ่นนาน คุณนะคะอาจจะมีเลขสามเลขเก้าก็ยังเป็นราศีมีนราศีกัน นางฟ้ามองว่ามีคนราศีมีนราศีกันราศีมังกรราศีสิงห์กำลังจู่โจมจีบหรือว่าอยากอยู่ในชีวิตคุณ แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าเธอเราอยากจีบเธออยากแบบว่านะแขนเป็นฟอขอเป็นแฟนเธอก็เธอสวยเธอน่ารัก ความน่ารักของคุณเนี่ยมันทะลุหัวใจเขาไปเลยนะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานความรักชาวธาตุดินจากพลังงานไพ่ออราเคิลอยากบอกอะไรอีกคะ ความรักที่คุณจะได้เจอ คุณจะได้ลงจากคานไหมคนโสดจะเจอคนแบบไหน The Teacher คุณนะคะจะได้เจอผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสิบก็อาจจะเกิดราศีตุลได้ เขามองว่าคุณเป็นเหมือนคุณครู เขามองว่าคุณเป็นเหมือนศิลานี หรืออาจจะเป็นเพื่อนกันที่เคยแบบว่าร่ำเรียนมาด้วยกันแบบแบบมีคุณครูคนเดียวกัน พลังงานของชาวธาตุดินมีเพื่อนรุ่นเดียวกัน หรือว่าแบบว่าอายุห่างกันไม่มากอยาก take action อยากจีบอยากดูแล อยากทำให้คุณรู้สึกว่านะมีความสุข คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่อายุห่างกันกับคุณไม่เกินหนึ่งปี หรืออาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนคุยกันได้ทุกเรื่องอะประมาณว่าคุณเป็นเหมือนคุณครูสอนเขา เขาเป็นเหมือนคุณครูสอนคุณ คนคนนี้นะคะ อาจจะมีเลขหนึ่งอาจจะเกิดเดือนมกราหรือเกิดเดือนเลขสิบตุลาคมได้นะคะ เขาจะมาทำให้คุณรู้สึกว่าเธอ เธอมีปัญหาอะไรเธอบอกเรานะ อยาก เราอยากจะปลดปล่อยปลดเปลื้องพันธนาการที่เธอบอกว่าขุ่นข้องหมองใจ หลายสิ่งหลายอย่างคนคนนี้จะเข้ามาแบบว่าเบิกเนตรให้คุณ คุณจะได้แบบปลดปล่อย คุณไม่รู้อะไรเขาก็จะบอกคุณ ถ้าเขาไม่รู้อะไรคุณก็จะบอกเขา คุยกันเป็นปี่เป็นขลุ่ยแล้วมันทำให้คุณใจฟู แล้วก็อยากจะมีความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ พลังงานธาตุดินคุณจะได้เจอเลขหนึ่งเลขเก้าเลขสามเลขแปดที่จะมาเยียวยาหัวใจ คนคนนี้อาจจะเกิด วันพุธ วันอังคาร วันศุกร์ วันจันทร์ แล้วก็วันอาทิตย์ได้นะคะ ที่จะเข้ามาทำให้ธาตุดินรู้สึกว่าแบบ อุ๊ย อยากลงจากคานจริงๆแล้วแหละ เพิ่งจะเจอคนที่ใช่ในวันที่แบบว่าเกือบจะสายเกินแก้ บางคนอาจจะอายุ สี่สิบ ห้าสิบ บวก เพิ่งจะได้เจอความรักที่ดี แล้วก็เป็นเขาคนนี้ที่จะมาทำให้คุณมีความสุข คุณกับเขาอาจจะอายุ สี่สิบห้า ปีบวกบวก คุณกับเขาอาจจะเกิดราศีพฤษภธาตุดิน แล้วก็เกิดธาตุไฟราศีเมษนะคะ เลขสี่เลขห้า พลังงานคนคนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าเก่งไปซะทุกเรื่อง พลังงานคนที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่คู่ชีวิตคุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง แล้วคุณก็เป็นคนที่มีบารมีทำงานเก่งเช่นกัน เขาคนนี้มีมนุษยสัมพันธ์ดีมาก มีคนรายล้อมมากมาย มีคนแบบชอบเขาเยอะ แต่เขาเลือกที่จะชอบคุณ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข สี่สิบห้า เขาอาจจะเกิดวันที่สี่ วันที่ห้า ได้ วันที่ อ่า หรืออายุ ห้าสิบสี่ สี่สิบห้า ได้นะคะ พลังงานของคนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณขอจะไม่ของขาดอีกต่อไปแล้ว คุณรู้สึกแบบมีเขาเป็นเพื่อนร่วมทางเพื่อนร่วมใจเสมอทุกที่ที่คุณไป คุณอยากจะแบบอยู่ใกล้ๆกัน พลังงานของคนคนนี้นะคะ เป็นพลังงานความโรแมนติกที่อยากจะมอบให้คุณ แล้วคุณจะรู้สึกว่า อุ๊ย อะไรเนี่ย มันทำไมถึงได้มาปั่นป่วน เขาจะเข้ามาปั่นป่วนหัวใจคุณทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นอ่อนไหว แล้วก็กระชุ่มกระชวยอยากกลับมาเป็น สิบสี่ อีกครั้ง เมื่อได้รู้จักกันแล้ว คุณจะไม่อยากละสายตาจากกัน คุณจะไม่อยากพรากจากกัน คุณจะตัวติดกันเสมือนว่าเป็นหนึ่งเดียว หนึ่งใจตัวเดียวกันแบบตัวติดกันเหมือนว่าคุยกันได้ทุกเรื่องอะ ทุกๆสิ่งที่เขาเข้ามานะคะ จะทำให้ชีวิตคุณยิ้มได้หัวเราะได้แล้วก็มีความสุข คุณกับเขาเนี่ยแบบว่าประมาณว่าถ้าหากว่าต้องแยกกันนิดนึงนะจะแต่ละคนต่างคนต่างกังวลหงุดหงิดหนหวยแล้วว่าแบบอุ๊ยจะเป็นยังไงห่วงคะนึงหาหลายสิ่งหลายอย่างที่คนคนนี้ผู้หญิงหมายเลขสี่ผู้ชายหมายเลขสี่เลยค่ะจะเข้ามาทำให้คุณปั่นป่วนมวนท้องเหมือนมีนกตัวใหญ่ๆหรือผีเสื้อตัวใหญ่ๆบินชนกันไปปึ้งปังปึ้งปังในห้วงลึกของจิตวิญญาณแล้วก็หัวใจคุณทำให้คุณรู้สึกอยากโสดไม่อยากโสดแล้วอยากสละโสดอยากลงจากคานแล้วไม่น่าเชื่อว่าคานทองนิเวศที่ฉันอยู่มาตั้งนานเนี้ยมันไม่ได้มีความหมายเลยลงมาดีกว่า ลงมาเจอคนรู้ใจดีกว่านะคะเขาอยากจะชวนคุณออกเดินทางออกท่องเที่ยวแล้วตัวคุณกับเขานะคะจะตัวติดกันเสมือนปาท่องโก๋ตะเกียบช้อนส้อมถ้าตะเกียบไม่มีคู่มันก็เหมือนไม้อะไรก็ไม่รู้ว่าปักไม้หลักปักขี้เลนเขาเลยอยากเป็นคู่ที่เป็นตะเกียบให้คุณคอยคีบความสุขความเสน่หาความลึกซึ้งละมุนตราตรึงเข้ามาในชีวิตคุณกับเขานะคะนี่คือพลังงานของความรักธาตุดินที่จะได้เจอคุณจะได้เจอคู่โซเมทที่มันคลิกกันเหมือนตะเกียบที่ว่าคีบทุกสิ่งอย่างได้หมดเลยนะคะ ต่อไปขอพลังงานจากไพ่ทาโร่นะคะสำหรับนี้นะคะ ความรักคนโสดตลอดชีวิตของธาตุดินจะเจอคนแบบไหนเนื้อคู่แบบไหนเข้ามาเติมเต็มอิ่มให้คุณสมอุราสมใจดูสิ พลังงานของ Eight of Swords ดาบใหญ่คนคนนี้เมื่อก่อนนะคะ มองว่าคุณเป็นคนปิดกั้นตัวเอง คุณอาจจะเป็นคนที่สร้างกำแพงปิดกั้นตัวเองเป็น introvert โลกส่วนตัวสูงลึกลับเข้าถึงยาก แต่คนคนนี้เขาจะมาเบิกเนตรมาเปิดจักระให้คุณรู้สึกว่าเธอใช่ เธอดีแล้วแหละ เธอแบบป้องกันตัวเองไม่ให้มีคนแบบไม่ดีคนใจร้ายเข้ามา แต่ว่าเราอ่ะใจดีนะ เขาจะมาทำให้คุณลดดาบลดอีโก้ เพราะว่าดาบใหญ่เนี้ยมันอยู่ในอะไร มันเสียบอยู่ที่ดอกไม้ดอกกุหลาบใบใหญ่นี้ คุณกับเขานะคะ มองเห็นกันและกันและเขานะคะ อยากบอกว่าคุณเนี่ยแหละขอบคุณนะที่คุณปกป้องตัวคุณเองเพื่อให้ได้มาเจอได้มาอยู่ในชีวิตของเขานะคะ เขารักห่วงแหนแล้วก็เสน่หาคุณมากๆเลขหนึ่งก็ยังเป็นคนเกิดเดือนมกราคมนะคะ ดาบใหญ่นี้นะคะ คือหัวใจใหญ่ๆที่เขาแบบว่าปกป้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเพื่อเหวี่ยงคุณกับเขามาเจอกันนะคะ นี่คือความรักคนโสดธาตุดินพฤษภกันย์มังกรจากไพ่ทาโร่ใบแรกที่จะได้เจอคือจะมีคนเข้ามาทลายดาบของคุณเข้ามาทลายอีโก้ของคุณให้คุณเหลือแต่ความนุ่มนวลอ่อนโยนนุ่มนิ่ม คุณจะได้เปิดตัวตนเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้คนคนนี้ได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะที่คุณปกป้องหวงแหนตัวเองอ่ะเพราะว่าคุณรอที่จะเจอคนที่ใช่และเขาก็จะมาเป็นคนที่ใช่ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบเฮ้ยถ้ารู้แบบนี้นะ ไม่รอจนป่านนี้หรอกตามล่าตามหากันมาตั้งนานแล้วคุณจะหากันจนเจอเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเหวี่ยงคุณกับเขามาดั่งพรหมลิขิตที่แบบว่าสุดแสนระมุนโรแมนติกนะคะ เดือนมกรานะคะว่าที่ soulmate เนื้อคู่คู่จิ้นคู่ match คู่แซ่บของคุณนะคะธาตุดิน ไปต่อนะคะกับพลังงานความรักธาตุดินของพี่ไพ่ทาโร่สำหรับนี้ของนางฟ้าดูซิคนโสดธาตุดินตลอดชีวิตฟังได้ทุกเวลาทุก ทุกอารมณ์ moment ที่คุณโสดมาฟังได้หมดเลยนะคะ ดูสิคุณผู้ฟัง Wheel of Fortune คุณจะได้หวนชื่นคืนสุขหากแม้ว่าใครที่เคยดิวกับคุณไว้ เป็นคุณคนที่คุณเคยชอบหรือคนที่เคยชอบคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะเหวี่ยงคนในแบบที่คุณต้องการมาให้ อะไรที่มันไม่ใช่เขาจะเหวี่ยงออกไป ท่านจะเหวี่ยงออกไป คุณจะได้เจอได้อยู่ในชีวิตคนที่ใช่เท่านั้น คุณรักใครใฝ่ปอง เผลอใจใฝ่ปองกับใครไว้ คนคนนั้นก็จะแบบว่ากลับเข้ามาทำตัวเจียมเจียมน่ารักให้คุณแบบว่าตกหลุมรักอีกครั้งนึงนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าที่เคยจบไป หรือว่าคนที่แบบว่าเคยหายไปจากชีวิตคุณเนิ่นนานแล้ว จะกลับมาทำให้คุณใจฟูกระชุ่มกระชวยใจละลายอีกครั้งหนึ่งนะคะ Wheel of Fortune คนที่จะเข้ามานะคะ อาจจะเกิดปีวอกนะคะ ปีวอก ปีงู ปีหนู ปีไก่ ปีกระต่าย ปีเสือนะคะ แล้วก็ปีอ่า ปีตัวเล็กๆอะค่ะ ปีหนูได้นะคะ เขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบว่าอยากมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง และชาวธาตุดินเนี่ยมีเสน่ห์ลึกลับไม่เหมือนใคร คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบมากๆ แต่ว่าคุณอาจจะไม่พูดความไม่พูดนิ่งเงียบของคุณเนี่ยมันทำให้เขาแบบว่าร้อนรนอยากจะแบบว่าไฟลุกกับคุณนะคะ ความรักธาตุดินพฤษภกันมังกรจะได้เจอคนที่มี passion ด้าน สิบแปด บวกแบบว่าคลิกกัน match กันกับคุณมากๆ เข้ามาเป็นแบบว่าว่าที่แขนเป็นฟอขอเป็นแฟนคนใหม่ New Love ของคุณนะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานความรักธาตุดินพฤษภกันมังกร ความรักคนโสดจะได้เจอกับคนแบบไหน คนยังไง เป็นคนแบบไหนกันนะ Seven of Swords คุณจะมีตัวเลือก อาจจะเป็นคนราศีกรกฎเข้ามาเป็นตัวเลือกมาแอบตกหลุมรักคุณแอบชอบคุณ แล้วก็ดูสิ ภายใต้ความเป็นตัวเลือกเขาคิดว่าเขาต้องเก่งต้องเจ๋งแหละ ไม่งั้นคุณคงไม่บอกว่านะ โทรหาเขาไลน์หาเขาติดต่อหาเขาหรอก หรือภายในเดือนเจ็ดนี้คุณจะได้เจอคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ soulmate คู่จิ้นตัวจริงมาจากการนำพาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณคือแบบว่าถ้าหากว่าเขาแบบมองว่าคุณแบบว่าเคยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ตรมขื่นขมใดๆมาคนคนนี้จะเข้าใจคุณหมดทุกสิ่งอย่าง เขาอาจจะเป็นแบบคุณมาด้วยอดีตเขาอาจจะเคยผิดหวังเรื่องความรักมา เมื่อมาคุยกันโสดกับโสดเจอกันก็ปะกันแหมคลิกกัน match กันคุยกันรู้เรื่อง passion หลายๆสิ่งหลายๆหลายๆอย่างที่แบบว่ามันเป็นคนที่แบบเหมือนกันนะคะ มันก็เลยรู้สึกแบบว่าโอ้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการสานสัมพันธ์กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วนะคะ อาจจะเป็นราศีกรกฎที่เข้ามาทำให้คุณใจฟูใจพองโตได้ยิ้มได้หัวเราะได้ในเพลาเดียวกันนะคะ น่ารักชื่นมื่นมากเลยธาตุดินคนโสดเนื้อคู่ที่คุณจะได้เจอค่ะ เดือนมกราเดือนกรกฎาเดือนสิงหาเดือนมีนานะคะ แล้วก็ตุลาคมที่ชาวธาตุดินจะได้เจอความรักที่เป็นคู่เมทคู่จิ้นคู่ soulmate คู่แบบ twin flame กันนะคะ ไปต่อนะคะ ความรักคนโสดธาตุดินจะเป็นเช่นไรดูซิอืม สิบไม้ อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะปิดกั้นตัวเอง คุณอาจจะมองว่าความรักอะมันเป็นสิ่งที่ดี แต่มันก็ทำให้คุณเคยเจ็บปวดหลายสิ่งหลายอย่างสิบไม้นะคะ ดูสิ พลังงานของคนสองคนที่มันมันมาเจอกันโดยไม่มีเรื่องบังเอิญ หยินหยาง หลายสิ่งหลายอย่างคนคนนี้จะเข้าใจชีวิต เข้าใจเรื่องราวของคุณ คุณอาจจะเคยเจ็บไข้ได้ป่วย เคยล้มเหลว เคยล้มละลายใดๆมา แต่คนคนนี้จะมาดึงคุณมาหยุมหัวคุณออกจากวังวนภวังค์ที่เป็นความทุกข์ใจ เขาคนนี้นะคะจะเป็นที่ปรึกษาชั้นดีให้คุณเลยเลขสิบเลขหนึ่ง คุณกับเขาอาจจะเกิดวันที่สิบเอ็ดได้นะคะ พลังงานของเขาคือเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเธอ เราเนี่ยแหละเป็นที่ปรึกษาให้เธอได้ เราจะมาปลดเปลื้องพันธนาการความทุกข์ใจให้เธอ เขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบว่ามีน้ำทิพย์ชโลมในหัวใจ ฟังคุณพูด หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณท้อ คุณทรมาน คุณแบบว่าต้องผ่านมรสุมอะไรมาบ้างระดับสิบไม้ เขาจะมารับฟังแล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดีทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนได้ปลดปล่อย ได้พูด ได้ระบาย เขาจะเป็นที่ระบายให้คุณโดยที่คุณแบบว่ารู้สึกว่า ฮะ มีคนแบบนี้อยู่ในโลกนี้ด้วยเหรอ ห่วงเรารักเราแคร์เรานะคะ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานความรักธาตุดินจะได้เจอคนแบบไหนจะได้ลงจากคานแล้วคนคนนี้จะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเหวี่ยงมาเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์มีจิตวิญญาณที่งดงามสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเหวี่ยงคนที่มีเซนส์มีจิตวิญญาณตื่นรู้สายบุญเข้ามาทำให้คุณอู้ฟู่มีความสุขนะคะดูสิ Ten of Pentacles สิบเหรียญความสุขรอคุณอยู่แล้วธาตุดินก็ยังเป็นเลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งเลขสิบเลขสิบเอ็ดนะคะพลังงานของคนคนนี้นะคะมกราตุลานะคะเขารักคุณสิบเอ็ดพฤศจิกาได้เขารักคุณแค่ไหนเขาก็รักตัวเขาเองแค่นั้นสิบเหรียญคือดูสิเธอจะได้จับมือกับฉันไปจนแก่จนเฒ่าคนคนนี้จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่คนสุดท้ายให้คุณจับมือไปจนแก่จนเฒ่าอยู่กันเป็นแบบว่าจนผมงอกจนแบบว่าหนังเหี่ยวอ้อยคางย้อยอ้วนใดๆเขาก็จะรักคุณอยู่อย่างนั้นมือนุ่มๆของคุณที่เขาเคยจับในวันแรกที่ยังสาวยังเต่งยังตึงจนแบบแก่ไปเหี่ยวยานคาแก้มเขาคาริมฝีปากเขาเราก็จะจับมือกันไปแบบนั้นคุณจะได้เจอความรักที่มันน้ำตาไหลน้ำตาลินรักกันโดยไม่มีข้อแม้เธอไม่สบายเราจะดูแลเธอเป็นอะไรเราจะคอยห่วงใยเขาจะทำทุกสิ่งอย่างให้คุณมีความสุขโรแมนติกแล้วก็อยากให้คุณรู้ว่ามันไม่ผิดหรอกที่คุณห่วงแหนตัวเองมาจนแบบว่ามาเจอเขานะคะเป็นความรักสุดละมุนโรแมนติกมากธาตุดินคุณจะได้เจอคู่จิ้นคู่ soulmate ที่เหวี่ยงมาจากแต้มบุญของคุณด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งให้คุณกับเขามาได้จับมือเกี่ยวแขนเกี่ยวก้อยกันไปเขาจะไม่ติดใจอดีตใดๆของคุณเลยเพราะว่าความเป็นสิบเหรียญปล่อยวางทุกสิ่งอย่างแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าดูถนนของคุณกับเขาสิงดงามวางด้วยเหรียญแล้วก็ความสุขในครอบครัวคุณกับเขาอาจจะมี passion อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าถึงขั้นแบบว่าตกร่องป่องชิ้นแบบเป็นคู่ที่แบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะความรักธาตุดินโรแมนติก so sweet มากเลยคนที่จะเข้ามาเติมเต็มให้คุณเขาจะเป็นคนที่ตื่นรู้และเป็นคนที่แบบรักใครรักจริงและที่สำคัญเป็นการเหวี่ยงมาดูสิ Wheel of Fortune สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยากบอกว่าเธอไม่ควรเป็นโสดเพราะว่ามันจะเสียของกว่ามนุษย์ทุกคนจะได้เกิดมาบนโลกนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นเธอต้องมีคู่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหวี่ยงคนที่เป็นคู่มาให้คุณนะคะเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขสิบเอ็ดนะคะหนึ่ง เจ็ด สิบเอ็ดแล้วก็ Wheel of Fortune อาจจะเป็นคนเก่าที่เคยแบบว่า เลิกคุยกันไปแล้วกลับมาง้อขอโอกาสคืนดีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อได้อยู่ในชีวิตคุณอย่างสง่างาม มีเลขแปดราศีสิงห์ด้วยนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาเติมเต็มความสุขแล้วก็สอยคุณลงจากคานนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ happy happy มีความสุขตลอดไปนะคะ คนโสดขอให้เจอคนที่ใช่คนที่จับมือกันไปจนแก่จนเฒ่าจนรากงอกจนผมงอก จนแบบว่าหนังเหี่ยวกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ บ๊ายบายรักทุกคนนะคะธาตุดิน